เนี่ยนะครับไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับของนักเตะเยาวชน สิบเก้า ปีทีมชาติไทยเมื่อวานช่วงเช้า คุณปิ้นใจเย็นครับคุณปิ้น
อะไรคะคุณพี
น้องๆเขายัง
เด็กยังเล็กนะยังเด็ก
เยาวชนสิบเก้าปี
ดิฉัน
อยู่นะ
นะครับ
ก็ดูเฉย
เออ
ลงสนามก็ก็คือลงน้ำนะครับลงน้ำโค้ชจุ่นให้ลงน้ำลงสระน้ำเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ
ๆใช่โอ้ อายุเท่าไหร่กันบ้างคะเนี่ย
ไม่เกิน สิบเก้า แน่นอนครับคุณปิ้นครับ
อันนี้ดูเฉยๆนะมีถามอายุด้วย
อ่านะครับนะครับก็เอาชนะบรูไนมาได้ หกศูนย์ เลยนะครับก็ได้ผ่อนคลายสนุกสนานทีเดียวนะครับในฟุตบอลเยาวชน
ค่ะ
สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า แข่งที่กรุงเวียงจันทร์ที่ลาวนะครับก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่ สาม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ถล่มไป หกศูนย์ นะครับตอนนี้ทีมไทยของเราเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่มมี เก้า คะแนนเต็มแต่ว่าวันนี้นะครับต้องวัดว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือเปล่านะครับลงสนามนัดที่ สี่ จะพบกับกัมพูชาทีมอันดับสองที่มีอยู่ เจ็ด คะแนน สิบหกนาฬิกานะครับวันนี้ตามลุ้นตามเชียร์ด้วยส่วนตอนเย็นนะครับโค้ชจุ่นก็นำนักเตะไปปรับเวลาซ้อมเร็วขึ้นก็ซ้อมเวลา สี่โมงเย็น เพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศก่อนเกมเจอกัมพูชานะครับแล้วก็เปิดเผยถึงอาการท้องร่วงของนักเตะทีมชาติไทยด้วยคือท้องร่วงเนี่ยร่วงทั้งทีมเลยก็มีการสันนิษฐานว่าเอ๊ะเป็นเพราะเจ้าภาพหรือเปล่า
อืม อาหารหรือเปล่าเออ
โค้ชจุ่นก็พูดได้ดีครับบอกว่าไม่ใช่
อืม
อ่ะ
อย่าไปโทษเจ้าภาพอย่างนั้น
ครับ
ไม่ใช่ความผิดของเจ้าภาพอาจจะเป็นเพราะนักเตะไทยเนี่ยไปกินอาหารรับประทานอาหารผิดสำแดงเอง
อืม
อ่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมั่นใจว่าต้องชนะกัมพูชาแน่นอน สี่สามสาม
อืม
คือแผนที่วางไว้นะครับ